สิบสี่ดอก สิบห้าดอก สิบหกดอก สิบเจ็ดดอก สิบ แปดดอก สิบเก้าดอก ยี่สิบดอก ยี่สิบเอ็ดดอก โอ้ยน้อยเหยียบ ยี่สิบสองดอก ยี่สิบสามดอก ยี่สิบสี่ดอก ยี่สิบห้าดอก ยี่สิบหกดอก ยี่สิบเจ็ดดอก ยี่สิบเจ็ดแล้วค่ะพี่น้อง ยี่สิบแปดโอ้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดดอก สูงเกิดได้ยี่สิบแปดดอกจ้ะจุ่มนี่ เอาสำนีก่อนนะจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆเลยค่ะเด้อที่เขามาติดตามรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยค่ะเด้อพ่อพี่น้องค่ะสำนีละจ้าสวัสดีจ้า